สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Gang Town Story นะครับ เกมนี้มันก็จะออกแนวคล้ายกับเกม จี ที เอ San Andreas เลยนะครับ <laughs> เห็นแล้วคิดถึง ซี เจ เลยนะ เกมนี้ก็จะมีภารกิจให้เราทำนะครับ และเราก็สามารถทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวป่วนเมืองอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าแบบไปปล้นคนอื่นอะไรอย่างนี้นะ โอเค อันนี้ก็รถใครไม่รู้นะครับ เอามาขี่ก่อน <laughs> เอามาขี่เล่นนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบออฟไลน์นะครับ โอเค อันนี้คืออะไร แข่งรถใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อือหือ นี่ เดี๋ยวรอแป๊บ โอเค มาครับท่านผู้ชม เออเชเฮ้ย เออเฮ้อ โอเค มา พร้อมแล้ว พร้อมลุยนะ เฮ้ย แล้วเรารับภารกิจยังไงนะ โอเคครับ มา เริ่มกันเลย แข่งรถนะครับ นี่ เกมนี้เราก็สามารถดูโฆษณาเพื่อรับรางวัลได้ด้วยนะครับ แต่ผมจะไม่ดูแล้วกันนะ คือไม่ใช่อะไรนะครับ ดูจนเบื่อแล้วนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจแข่งนะครับ แข่งรถ อืม แข่งกับเวลาหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ โอเค สอง หนึ่ง go ไป เอา ชิบหายแล้ว เฮ้ย มัน ทำไมมันไปไม่ได้อะ What โอเค โอ้ย จะทันเวลาปะเนี่ย โอ้โห <laughs> คือฉากต่างๆภายในเกมนี้ผมคิดว่ามันดูคล้ายกับเกม จี ที เอ San Andreas มากๆเลยนะครับ คือคล้ายแบบคล้ายมากเลยนะ โดยเฉพาะไอ้บ้านเมื่อกี้นะครับ มันคือบ้านของ ซี เจ นะ โอ้โห แล้วก็ไอ้สะพานแบบนี้ด้วยนะครับ โอ้โห ใครที่ชื่นชอบเกม จี ที เอ San Andreas อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถลองดูเกมนี้กันได้นะครับ โอเค ก็ถือว่าสนุกเอาเรื่องเลยนะครับ สงกรานต์นี้ผมก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ อยู่แต่บ้านนะ แล้วก็อัดคลิปนะครับ โอเค <laughs> คือไม่ได้ไปเที่ยวเลยนะ มา มีรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ลุย ใครที่ไปไปเที่ยวสงกรานต์ก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ โอเค มา วิน ชนะแล้ว โอ้โห ศูนย์ดาว ใช่ป่ะ หนึ่งดาวนะครับ ยังได้มาอยู่เหรอ Open Brow โอเคครับ ได้มาแค่นี้นะ มาครับ เมื่อกี้โฆษณามันขึ้นนะครับ ผมก็เลยตัดข้ามนะ ตอนนี้เราก็มีตังค์อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับ โอเค mission refresh โอเค เดี๋ยวผมจะลองเข้าบ้านตัวเองดูนะครับ โอ้โห บ้าน ซี เจ เฮ้ย มันเข้ายังไงอะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในบ้านแล้ว เดี๋ยวหาอะไรก่อน โห ผมว่าเกมนี้มันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แต่เรื่องของการเคลื่อนไหวแอนิเมชันของตัวละครมันก็อาจจะดูแบบแข็งๆหน่อยนะครับ แต่มันก็แบบใช้ได้นะครับ คือมันก็ไม่ได้แย่หรือว่าอะไรขนาดนั้นนะ โอเค โอ้โห ยิงถล่มบ้านตัวเอง ในบ้านเรานี่มีอะไรไหม ข้างบนขึ้นไม่ได้นะครับ มีของ ของเต็มเลย อันนี้ไม่ได้แบบดูแลบ้านตัวเองเลยใช่ไหม โอเค เอา อันนี้ก็จะเป็นแมปภายในเกมนะครับ หนึ่งพัน ดอลลาร์ นี่ แมปภายในเกมนี้ก็ถือว่ากว้างเอาเรื่องเลยนะครับ มา ใครที่ชื่นชอบเกมแนว Open World อยู่แล้ว หรือว่าชอบเกมแบบที่มันคล้ายๆกับเกม จี ที เอ ก็สามารถลองดูเกมนี้กันได้นะครับ ผมก็แนะนำเลยนะ เฮ้ย มีรถพังด้วย โอเค รถคันนี้แหละ มีรถ มีรถมอเตอร์ไซค์ให้เราขี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารถยนต์แทนนะ ไม่รู้ว่าไอ้เกมนี้มันมีตำรวจหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองฆ่าคนเยอะๆดูนะครับ ฟืบมา ถึงเวลาคิวแล้ว โอ้โห โอเค ตรงนี้มีคนนะ โชนแม่งเลย โอ้โห กราฟิกภายในเกมนี้เราก็เราก็สามารถปรับได้นะครับ โอเค มันจะมีการ setting นะครับ medium แล้วก็ high นะครับ โอเค แล้วก็จะมีการแบบตั้งค่าเสียงอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถเลือกภาษาได้นะครับ มีภาษารัสเซียด้วย โอเค เอา please wait นี่โหลดใหม่เหรอ เมื่อกี้ผมปรับเป็น medium ครับ รู้สึกว่าผมปรับแบบ high แล้วมันกระตุกนิดนึงนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการปรับกราฟิกแบบ medium นะครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างแต่ผมก็ว่า อันนี้ก็จะเป็นปรับกราฟิก อันนี้ก็จะเป็นการปรับกราฟิกแบบ medium นะครับ ผมว่ามันก็ไม่ต่างจากเดิมมากนักนะ โอเค มาลุยกันเลยครับ เฮ้ยทำไมภาพมันแตกอย่างนี้เนี่ย ผมว่าปรับแบบเป็น high ดีแล้วนะครับ โอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้โหย ตอนนี้คือเรายังไม่ไม่ติดดาวเลยนะครับ เกมนี้ก็จะมีสูงจุดสูงสุดอยู่ประมาณสี่ดาวนะครับ โอเค ยังไม่ติดดาวเลย <laughs> คือเราต้องก่ออาชญากรรมนะครับ ชิบหายแล้ว โอ้ยขับรถลงทะเล โอ้ my god โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.